และนี่คือเมาส์และแผ่นรองเมาส์จาก ROG Harpe Ace Aim Lab Edition ครับ สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับผมเปา iHAVECPU วันนี้จะมารีวิว Gaming Gear นะครับต้องแจ้งก่อนเลยว่า iHAVECPU เนี่ยไม่ได้ขายแค่คอมเซ็ตอย่างเดียวนะ ขายทุกอย่างที่เกี่ยวกับคอม ซี พี ยู แยกไหมแยก ใครจะซื้อ ซี พี ยู เดียวแยกปะแยกเมนบอร์ด การ์ดจอ แรม M. ชุดน้ำจอ อะไรก็ตามอะที่มันประกอบเป็นเครื่องอะแยกหมดรวมถึง Gaming Gear ก็ แยกเช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้เราจะคุยกันนะในส่วนของ Gaming Gear ที่ออกมาเนี่ยแล้วเป็นตัวน่าสนใจเพราะว่าเขาพัฒนาคู่กับ Aim Lab นะครับ Aim Lab คืออะไร มันเป็นโปรแกรมที่เอาไว้ทดสอบความไว ความแม่น ความนู่นนี่นั่นของเกมที่เน้น เอฟ พี เอส เป็นหลักนั่นเองนะครับเนี่ยเราไปดูกันว่ามันเป็นยังไง Aim Lab อ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะเป็นลักษณะที่ว่ามันจะเป็นโปรแกรมที่คล้ายๆ Valo อ่ะครับที่ยิงนู่นยิงนี่ยิงนั่นเนี่ยคือทดสอบทักษะความเร็วของเมาส์ ทดสอบ response อย่างเงี้ยในลักษณะตรงนั้นมากกว่านะครับ ซึ่ง อาร์ โอ จี หรือว่า Republic of Gamer เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขาได้ทำ Gaming Gear อยู่แล้ว และ Gaming Gear ของ อาร์ โอ จี ไม่ได้แย่ ผมบอกเลยว่าถ้า อาร์ โอ จี ผลิตอะไรมันไม่เคยมันไม่เคยแย่อยู่แล้ว ผมแจ้งตามนี้ ไม่ว่าจะเป็น motherboard ชุดน้ำการ์ดจออะไรอย่างนี้ใช่ไหมเพราะว่า อาร์ โอ จี นั้นเป็นแบรนด์ที่ขั้นสูงจาก ASUS อยู่แล้วนะครับ และอยู่ในมือผมตรงนี้ฮะ นี่คือ อาร์ โอ จี Harpe Ace Aim Lab Edition ที่ออกแบบมาสำหรับสาย เอฟ พี เอส โดยเฉพาะน้ำหนักเบามากๆเอาราคาก่อนแล้วกันนี่บอกราคาก่อนนะ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ นี่เฉพาะราคาเมาส์นะ แล้วมีแผ่นรองเมาส์ด้วยเดี๋ยวเราว่ากัน นี่ฮะเป็นเป็น อาร์ โอ จี ตัว Hone Ace Aim Lab Edition ก็คือจะมีแผ่นรองเมาส์ อาร์ โอ จี ด้วยเดี๋ยวเราว่ากันนะครับสำหรับวันนี้พูดง่ายๆคือจะเป็น อาร์ โอ จี X กับ Aim Lab Edition นั่นเอง ซึ่งผมจะบอกว่ามันจะมี สอง อย่างก็คือเมาส์กับตัวแผ่นรองเมาส์ เราจะเริ่มที่เมาส์กันก่อน เมาส์จะเป็นตัวนี้ครับ อาร์ โอ จี Harpe Ace Aim Lab Edition ตัวนี้เป็น Wireless Gaming อยู่แล้วอ่าแล้วน้ำหนักเนี่ยวิวเลยฮะ ห้าสิบสี่ กรัมเท่านั้นนะครับ แล้ว form factor ของเขาเนี่ยคือตัวเมาส์เนี่ยถูกออกแบบโดยนักเล่นเกมอยู่แล้ว ผ่านการทดสอบจากมืออาชีพที่เขาเล่นเกมแบบแนวแบบ เอฟ พี เอส อยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยเราคงไม่ต้องสงสัยในเมื่อ X กับ Aim Lab เนี่ยมันคือเมาส์สำหรับคนที่เล่นเกมสาย เอฟ พี เอส อย่างแท้จริง ที่มันเร็วทั้งหลาย เช่น Overwatch ทู Valo Apex พี ยู บี จี อะไรพวกนี้นี่คือสาย เอฟ พี เอส อย่างเดียว ด้วยน้ำหนักที่มันเบาเนี่ย ห้าสิบสี่ กรัมเนี่ยทำให้มันสามารถที่จะเคลื่อนไหวได้อย่างแบบรวดเร็ว เห็นไหมเนี่ยเบามาก ดูดิ เหมือนไม่ถืออะห้าสิบสี่ กรัมนี่คือเบามากนะครับ แล้วเซ็นเซอร์เนี่ยเป็นแบบ Optical จาก อาร์ โอ จี Aimpoint ที่สามารถปรับ ดี พี ไอ ได้สูงสุดถึง สามหมื่นหกพัน ดี พี ไอ แล้วก็ด้วยเทคโนโลยีไร้สายจาก อาร์ โอ จี เขาจะชื่อว่า Speed Nova นะครับ อาร์ โอ จี Speed Nova เนี่ยจะเป็นเทคโนโลยีไร้สายนะครับที่แทบไม่มีการ delay เลยก็ว่าได้เพราะว่าตัวนี้เป็นเมาส์ wireless และเขาใช้เล่น เอฟ พี เอส ดังนั้นในการ response เนี่ยมันจะสูงมาก คือมันจะไม่มีการ lag ไม่มีการ latency ไม่มีการ delay ทั้งสิ้น delay น้อยมากๆนะครับ เพราะตามราคาของมันนั่นแหละ นี่คือเมาส์ที่ดีที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ อาร์ โอ จี เนี่ยเป็น Micro Switch นี่เป็นสวิตช์ของเขาเอง แล้วก็ตั้งค่าได้ ห้า แบบ ปุ่มและฟังก์ชันต่างๆเนี่ยสามารถ set macro set ต่างๆนานามากมาย ซึ่งการดีไซน์ของเมาส์ตัวนี้เนี่ยจะเป็นแนวแบบเรียบง่าย สไตล์ G Pro Superlight สไตล์ Garuda Pro Plus อะไรอย่างเงี้ย เอาละฮะ เรามาดูกล่องก่อนไหมอ่ะ กล่องตัวนี้เห็นไหมเราจะเห็นชัดเจนว่าจะเป็น อาร์ โอ จี X กับ Aim Lab นะนี่จะเป็นรูปเมาส์ครับ อาร์ โอ จี Harpe Ace Aim Lab Edition ASUS Aura Sync อันนี้รองรับการ sync ไฟอยู่แล้ว แล้วก็สามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง Wireless แล้วก็ Bluetooth ตรงนี้นะครับ เป็น Wireless ด้วย แล้วเขาจะบอกอะไรบ้างครับ Ultra Light ฮะ เบาสุดครับ ห้าสิบสี่ กรัม เห็นไหม อาร์ โอ จี Speed Nova Wireless Technology คือเราลองนึกถึง G Pro Superlight ดิ มันมี Light Speed ใช่ปะตัวนี้ก็จะมี Speed Nova นะครับ แล้วก็ อาร์ โอ จี Aim Lab Optical Sensor ซึ่งเขาพัฒนาร่วมกับ Aim Lab Optimal Setting ตรงเนี้ยในการที่จะทำให้ ดี พี ไอ มันสูงสุดถึง สามหมื่นหกพัน ดี พี ไอ ครับ แล้วก็แบตเตอรี่ใช้งานเนี่ยในโหมด Wireless นะ สูงสุดถึง แปดสิบแปด ชั่วโมง เล่น สาม วันอ่ะมันยังไม่หมดอ่ะ เล่นตลอดเวลาแบบไม่ต้องนอนเลยนะ สาม วันนะ ผมว่าคนนี่ไปก่อนเมาส์อีกถูกต้องไหมสวิตช์ของ อาร์ โอ จี เอง ทนการกดถึง เจ็ดสิบ ล้านครั้ง นี่คือหน้าตาของเมาส์ นี่คือ Aim Lab เห็นไหมจะมีคะแนนบอกนะครับ แล้วก็จะมี Aim Lab Setting Optimizer ตรงนี้นะครับ ซึ่งจะมีโปรแกรมเฉพาะของเขา มันจะเป็นโปรแกรมที่เอาไว้ไกด์ให้คุณสามารถที่จะออกแบบตัวโปรแกรม หรือออกแบบความไว ออกแบบความคลิกตัวที่ผ่านการทดสอบอย่างเงี้ยเราจะได้ setting ที่เหมาะสมผ่าน Aim Lab นั่นเองนะครับ โอเคไหมรูปทรงของเมาส์เนี่ยพัฒนาร่วมกับผู้เชี่ยวชาญด้าน e-sport ครับเพราะว่าถ้าเขาให้ตัวคนเล่นมาเป็นคนออกแบบเนี่ยเขาจะรู้ว่าจุดแข็งจุดอ่อนอยู่ตรงไหน ดังนั้นเนี่ยรูปทรงของเมาส์เนี่ยจะเป็นทรงที่เหมาะสมที่สุดในการที่จะเล่นเกมแบบมืออาชีพเลยนะสี่สี่เก้าสิบเนี่ยนี่คือมืออาชีพละสำหรับตัว Harpe Ace ตัวนี้ Aim Lab Edition ตัวนี้นะครับมันหนึ่งคือมันเบา สอง คือหลักการ ergonomic เนี่ยดูทรงแล้ว มันเป็นเมาส์ที่ออกแบบมาเฉพาะข้างขวา แล้วเวลาจับก็จะจับอย่างนี้ ลักษณะนี้ ดูแล้วจะเป็น palm grip นะเนี่ย เห็นไหมมันพอดีตรงนี้ พอดีเลย รู้สึกว่าพอดีมือผม พอดีเลย เห็นไหม คลิกเนี่ยเป็น ROG Micro Switch ก็จะคลิกอย่างนี้ครับ รองรับการสะบัดได้เต็มที่อยู่แล้วเพราะคนหลายคนก็ชอบสะบัดเมาส์อยู่แล้วดังนั้นเนี่ยการสะบัดเมาส์จะเป็นลักษณะอย่างนี้ การใช้งานโอเค ไม่แย่ แล้วก็มีซอฟต์แวร์ที่เรียกว่าเป็น Aim Lab Setting Optimizer มันจะวิเคราะห์จุดแข็งของผู้ใช้และจุดอ่อนของผู้ใช้ เพื่อออกแบบโปรแกรมเฉพาะของแต่ละคนด้วยว่าตอนนี้คุณจุดแข็งคืออะไร จุดอ่อนคืออะไรนะครับ แล้วก็ปรับแต่งค่าเมาส์เนี่ยให้เหมาะสมด้วยว่าเออถ้าเล่นอย่างเงี้ย ดี พี ไอ ควรเท่าไหร่ Response Time ควรเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเซ็นเซอร์บอก มันจะมีตัววัดบอกนั่นเอง มันจะมีตัวบอกนั่นเองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่อะไรยังไง นี่คือมันจะมีโปรแกรมบอกด้วยนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ optical เนี่ย สามหมื่นหกพัน ดี พี ไอ ฮะ เซ็นเซอร์ optical รุ่นใหม่ครับ เป็นแบบ optical อย่างเงี้ยถือว่าสูงมากนะครับ แล้วก็ความยืดหยุ่นเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับ มันสามารถเชื่อมต่อได้ สาม แบบ หนึ่ง คือมีสาย อันนี้ปกติ สอง คือบลูทูธ สาม คือ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ wireless ดังนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าคุณไม่อยากให้มัน delay คุณเชื่อมต่อผ่าน wireless ก็ได้นะครับ Sensing จะเป็น ROG Aimpoint นะครับ แล้วก็ปุ่มเนี่ยก็จะมี ห้า ปุ่ม ห้า button หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวนี้เป็น scroll ปกตินะครับ Feeling ดี แบตเป็นลิเธียมไอออนครับ น้ำหนัก ห้าสิบ กว่ากรัม เบามากนะครับ เบามากตรงนี้ นี่คือเมาส์จาก ROG มี mouse feet ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ปรับ ดี พี ไอ ได้ตรงนี้ ปรับ ดี พี ไอ ตัวนี้ตัวนี้ pair ได้ แล้วเชื่อมต่อได้ สาม แบบ โอเค นี่คือเมาส์จาก ROG แต่ว่าผมอยากรู้ว่าข้างในกล่องเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาแกะข้างในกล่อง นอกจากตัวเมาส์แล้วเราจะเจออะไรบ้าง โอ้ กล่องออกมา เอ้ย สวย เห็นปะเขามีลูกเล่นดีนะครับท่านผู้ชมครับ เห็นปะเมาส์อย่างนี้ใช่ไหมแกะออกมาแฟบฟึบ ดูดิ ปุ๊บ กล่องนี้ปุ๊บ เราจะเจอเมาส์ใช่ไหมแต่นี้เราจะไม่เจอเมาส์เพราะเมาส์อยู่กับเรานะครับ แล้วก็จะมีอะไรบ้างหนึ่งคือตัวนี้คือตัวแปลง ตัวนี้จะเป็นโลโก้ด้วยนะ คือ ROG X Aim Lab สมชื่อครับ ROG X Aim Lab ตัวนี้จะเป็น ยู เอส บี ครับ Type A ตัวนี้จะเป็น Type C สำหรับชาร์จแบตได้นะครับ ในกล่องจะมีตัวแปลงตัวนี้มาให้ ก็คือ Type A to Type C นั่นแหละ แล้วก็แกะออกมา มีอะไรอีกครับ มีสายนะครับ สายที่เขาแถมมาให้ครับ ก็ปกติทั่วไปเนาะ มันจะเป็น Type A ยู เอส บี Type A ตัวนี้จะมีโลโก้ ROG แล้วก็อีกด้านหนึ่งจะเป็น Type C อันนี้ก็เสียบกับคอม อันนี้ก็เสียบกับตัวเมาส์ได้ ปึ๊บ ปึ๊บ ในกรณีคุณใช้แบบมีสาย ใช้แบบมีสายเพื่อชาร์จแบตด้วยก็ได้ หรือว่าจะปล่อยทิ้งไว้ก็ได้อะไรอย่างนี้ นี่เขาจะแถมมาให้อย่างนี้ แล้วปุ๊บ สายถักอย่างดี ข้างในเป็นยางทนอยู่แล้วครับ นี่คือ ROG อยู่แล้ว อ่ะ มีอะไรอีกครับ อ่ะ อันนี้จะเป็นตัว receiver เป็นโลโก้ ROG อยู่ตรงนี้ แล้วก็เป็นตัวสแกนในการสอน แล้วก็จะมี scan to watch loop kit tutorial ก็คือว่ามันสามารถที่จะ loop switch ได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องสแกนไปดูวิธีการทำแล้วกัน แล้วก็ที่ใบ cer อีกนะครับ นี่ ROG X Aim Lab Welcome and thank you นะครับ we proud to introduce the grand collaboration ก็คือเป็นการ collab สองแบรนด์ระหว่าง ROG กับ Aim Lab ตรงนี้นะครับ พูดง่ายๆคือ ROG X Aim Lab เนี่ยก็จะมีลายเซ็นพร้อมตรงนี้นะครับ ก็เป็นป้ายแข็งแล้วก็มีอะไรอีกฮะ รู้สึกว่าจะเป็นคู่มือว่าอะไรอยู่ในกล่องบ้าง แล้วก็จะมีปุ่มบอกนะครับ อันนี้คงไม่ต้องบอกอะไรหรอก คลิกซ้ายคลิกขวา backward forward ข้างหน้าก็จะเป็นตัว pair pairing อะไรเงี้ย ก็คือจะเป็นคู่มืออย่างนี้ แล้วก็จะเป็น profile switching เนี่ยใช่ไหมสมมติว่าคุณปรับโปรไฟล์เนี่ยคุณคุณกด A บวก B มันจะเป็นสูตรของมันอะถ้าคุณปรับโปรไฟล์สองก็เป็น A บวก C อะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม color cycle จะเป็นแบบจะเป็นโค้ดลับ จะเป็นโค้ดในการกด อย่างเช่นกด A กับ F ก็คือกดปุ่ม ดี พี ไอ กับปุ่มคลิกขวาอย่างเงี้ย ก็จะเป็น breathing tail แล้วก็จะมีโลโก้ นี่จะมีโลโก้ด้วย ROG เอย ROG Aim Lab เอยจะมีโลโก้มีสติ๊กเกอร์นี่สามารถแปะได้นะจะมีโลโก้มา แล้วก็ตัวนี้จะมีอะไรอีกครับ ผมว่าน่าจะเป็น skin เมาส์ป่ะ นั่นไง นี่จะเป็น skin เมาส์ครับเหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบอะไรเรียบๆ นี่ก็จะเป็น skin อย่างเงี้ยคือคลิกซ้ายคลิกขวาใช่ไหมตัวนี้จะเป็นแผ่นตัวที่สัมผัสนี่เห็นไหมนี่เป็นสติ๊กเกอร์แบบด้าน อันนี้จะเป็นแบบมันเห็นไหมจะสังเกตเทียบดูอย่างนี้เนี่ยเขาจะมี skin เมาส์ให้ด้วยเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นตัวส่วนของตรงนี้ โอเค เอาละฮะ นี่คือส่วนที่อยู่ข้างในตรงนี้ก็คือจะมี อ๋อ จะมี mouse feet สำรองให้ด้วย นี่จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้จะถูกสัมผัสกับตัวแผ่นรองเมาส์ใช่ไหมเขาจะมีตัวสำรองให้ด้วยอย่างเงี้ย เห็นไหมตีนเมาส์อ่ะ โอเค นะครับส่วนของตัวเมาส์เองเนี่ยผมก็คงไม่มีอะไรเพิ่มเติมเพราะว่าผมดูทรงแล้วก็คือวัสดุสมราคา น้ำหนักมันเบามากจริงๆอันนี้ ห้าสิบสี่ กรัมเบามากจริง แล้วก็ดีไซน์เนี่ยเขาออกแบบตาม ergonomic จริงๆนะ แถบเนี้ยก็จะเป็นการลื่นเห็นไหมเวลาเราจับนิ้วโป้งเนี่ยเราต้องการให้มันมีแถบกันลื่นตรงนี้เขาก็จะมี texture ไว้แบบหยาบๆเอาไว้กันลื่นตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ทางขวาเนี่ยก็จะมีกันลื่นเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นโลโก้ อาร์ โอ จี นะครับ backward forward ก็จะเป็นอย่างนี้ ตัวนี้เป็นไฟ อาร์ จี บี sync ไฟได้ผ่าน ASUS Aura Sync ครับ สวย ไม่มีไฟ ตัวนี้ไม่มีไฟนะ มันสไตล์แบบเรียบง่ายจัดเลยประมาณนี้เนาะโอเคไหมนี่คือ อาร์ โอ จี Harpe Ace Aim Lab Edition สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ แล้วเบา แล้วของจริงจัด แล้วก็สมแล้วที่เป็นเมาส์ที่ X กับ Aim Lab ที่ออกมาได้ดี สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ กับ iHAVECPU ครับที่จำหน่าย โอเค โอเค นี่คือตัวแรก เมาส์ อาร์ โอ จี X Aim Lab ก็ต้องมีแล้ว แผ่นรองเมาส์ อาร์ โอ จี X กับ Aim Lab ก็ต้องมา ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมถืออยู่คือ อาร์ โอ จี Hone Ace Aim Lab Edition ตรงนี้ นี่คือแผ่นรองเมาส์ฮะ Aim Training Mouse Pad เขาบอกเลยนะว่าเป็น Aim Training คือแบบเหมาะสำหรับแบบเมาส์ไว้ซ้อมเลยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันจะมีบอกประมาณนี้ Design for Pro อันนี้ Professional นะ Hybrid Coated Surface Ensure Smooth Glide Hybrid Coated ก็คือวัสดุของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะที่เป็นแบบ Hybrid ผมเดาว่าน่าจะเป็นแบบ cotton ผสมกับ Polyester นะ แล้วก็แน่นอนถ้าแบบเป็นแผ่นอย่างเงี้ย ถ้าเราเล่นเกม FPS อ่ะ มันต้องแบบ speed อยู่แล้วครับ นี่ก็คือสามารถที่จะใช้งานได้อย่างลื่นไหลนั่นเองนะครับ แล้วก็ extra soft rubber base ก็คือว่าตรงยางอ่ะมันจะนุ่มๆ แต่มันนุ่มจริงนะ เนี่ยนุ่มๆเขาบอกนุ่มจริง ตรงนี้เห็นไหมโอเคไหมเนี่ย improve your aim เนี่ยเล่นแบบมี ruler ด้วยนะ ruler measurement making and aim lab มันละเอียดถึงขนาดว่าถ้าคุณเลื่อนเป้าไปตรงนี้ คุณขยับกี่เซน มันจะมี measurement บอกตรงนี้เห็นไหมมันใช้ได้จริงนะ แล้วก็อย่างที่ผมบอกครับ จะเป็นตัว Aim Lab X R O G Design to improve your aim in all direction ครับ ก็คือทุกทิศทางเลยนะ เก้าสิบ องศาเอยไปถึง สองร้อยเจ็ดสิบ องศาเอยอะไรอย่างเงี้ย มันก็ละเอียดถึงขั้นแบบ mouse pad show much how distance your wrist and forearm ก็คือข้อมือหรือว่าตัว forearm forearm คืออันนี้นะ forearm คืออันนี้ ท่อนนี้คือข้อมือ มันวิเคราะห์ถึงขนาดที่ว่ามันขยับเท่าไหร่เลยนะ aiming crosshair your screen นะครับ มันเป็นการฝึกอ่ะ มันเหมือนเป็นแผ่นรองเมาส์ที่เอาไว้ฝึกอ่ะ ผมไม่ไม่สายเกม FPS ด้วย แต่ว่าเท่าที่ดูก็จะเล่นอย่างเขาจะปัดเล่นอย่างนี้ ปัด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 อย่างนี้นึกออกไหมดังนั้นเนี่ยเรามาดูเนื้องานของมันดีกว่านะครับ ด้านซ้ายบนจะเป็นโลโก้ อาร์ โอ จี ด้านขวาจะเป็นโลโก้ Aim Lab ตรงนี้เป็นโลโก้ Aim Lab สวยงาม ตรงนี้เป็น ruler ไม้บรรทัดที่แบ่งเป็นเซนติเมตร ดังนั้นผมบอกเลยว่าตรงนี้ใหญ่ประมาณ ห้าสิบ เซน ห้าสิบเซนคูณห้าสิบ เซนเป็นพื้นที่ขนาดสี่เหลี่ยมจัตุรัสและแน่นอน ในเมื่อมันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันต้องเป็นแบบ speed อยู่แล้ว โอเค ข้างหลังไป soft rubber หรือว่ายางแบบนิ่ม นิ่มมาก เห็นไหมนิ่มมากนะครับ คือคุณภาพมันดีอะบ้างเถอะ แผ่นรองเมาส์อันเนี้ยจะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ ครับสำหรับ อาร์ โอ จี Hone Ace Aim Lab Edition ตรงนี้ สวยงามเห็นปะถ้าผมจะให้เห็นภาพคือผมต้องลองเอามา แล้วผมก็ลองทดลอง feeling ดูอย่างนี้ปุ๊บ เฮ้ย มันรู้สึกว่า feeling ตรงนี้มันต่างจากไม่มีเยอะเลยอะมันแบบ speed ของจริงจริงๆนะ มันเหมือนมันแบบยืนอยู่บนพรมอะอ่ะสังเกตดูความลื่นอ่ะผมสังเกตดูง่ายๆมันแบบ speed จริงๆมันช่วยให้เมาส์ลื่นขึ้นจริงนะคือการสะบัดเมาส์เนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้แรงเยอะมากกว่าเดิมเห็นไหมแล้วสังเกตดูตรงตีนของมันจะสัมผัสกับแผ่นรองเมาส์อย่างนี้ เห็นไหมตัวตีนเมาส์อย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยโอ้โหผมพูดตรงนะ ผมใช้แผ่นรองเมาส์โง่ๆนะร้อยกว่าบาท มาเจอตัวนี้ผมจบเลยนะ ผมไม่เคยเล่นอะเอาจริง อย่างเงี้ยโอ้แล้วพื้นที่มันใหญ่ด้วยไง คุณจะสะบัดอะไรก็สะบัดได้หมดอะลองเทียบดูกับโต๊ะ อันนี้โต๊ะเรียบนะ โต๊ะไม้ออกแรงเท่ากัน เราจะรู้ว่าการฝืดเท่าไหร่แล้วเราต้องใช้แรงเยอะกว่าเดิม อ่ะอันนี้คืออย่างนี้ แล้วลองดูเรามาเล่นกันอย่างนี้ นี่ผมจะเทียบง่ายๆเลย ปึ๊บ โอ้โห ดูมันไหลลื่น ดูมันใช้แรงน้อยกว่าเดิม แล้วดูเมาส์มันดูแบบมีชีวิตชีวาเหมือนเดิมนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าคุณใช้เมาส์ตัวนี้ และคุณเป็นคนสายที่เล่นเกมแบบระดับแบบ e-sport นึกออกว่าการแข่งขันอะ e-sport อะเมาส์ตัวนี้ข้อดีของมันคือ มันมีโปรแกรม Aim Lab Edition ในการที่จะปรับแต่งโปรไฟล์ของคุณให้เหมาะสมกับตัวพื้นฐานที่คุณเล่นการ movement การคลิกการอะไรมันปรับได้หมดนะครับมันมีโปรแกรมเฉพาะที่สามารถทดสอบจุดวิเคราะห์จุดแข็งอะไรของคุณได้แล้วก็ปรับ ดี พี ไอ ตามความเหมาะสมในการเล่นของคุณนึกออกไหมทำให้คุณนั้นสามารถซ้อมได้ดีขึ้น เล่นได้ดีขึ้น ยิงได้แม่นขึ้น คมขึ้น และมีการตอบสนองที่ไวขึ้น เอาอันดับแรกก่อนเรื่องการดีไซน์เป็นมิตรเพราะออกแบบโดยนักกีฬา e-sport ปุ่มไม่เยอะ เพราะว่าคุณจะไปคลิกอะไรนักหนา เพราะฉะนั้นคุณเล่น เอ ฟ พี เอส ใช่ไหมก็คลิกซ้ายคลิกขวา scroll happy backward forward ตรงนี้เชื่อมต่อ สาม แบบ Bluetooth Wireless ยู เอส บี ได้หมดนะครับ แล้วก็จะรู้สึกได้ว่ามันเข้ามือน้ำหนักเบา ห้าสิบสี่ กรัม โคตรเบา และแบตเตอรี่แบบ long life ใช้ได้สูงสุด แปดสิบแปด ชั่วโมง สูงที่สุดตั้งแต่ผมเคยเจอมา สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ ครับสำหรับ อาร์ โอ จี Harpe Ace Aim Lab Edition ตรงนี้เรียบง่ายเจ็บแต่จบครับ นี่คือเมาส์ ถ้าคุณต้องการให้มันครบเซตครับ อาร์ โอ จี Hone Ace Aim Lab Edition นี่คือแผ่นรองเมาส์ที่มีขนาดไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมาย แต่มันมีพื้นที่ให้คุณสามารถที่จะกวาดเมาส์ไปทั่ว แล้วโคตรลื่นและเป็นแบบ speed ทั้งคู่เนี้ยผ่านการร่วมมือหรือ collab กันครับสองแบรนด์ใหญ่อย่าง อาร์ โอ จี ที่มีชื่อเสียงทางด้านของ Gaming Gear กับ Aim Lab ที่มีชื่อเสียงในส่วนของการฝึกฝนสำหรับเกม เอฟ พี เอส โดยเฉพาะ แล้วมา collab กันผลลัพธ์ออกมาได้ตัวนี้ได้ตัวนี้ work ไม่ work ลองพิจารณาดู และ สอง อย่างนี้มีจำหน่ายที่ iHAVECPU ฝากไว้ด้วยครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ